สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในคลิปบทความการเดินทางของชีวิตโดยโค้ชโจ้ เพจยกจิต ยกใจ ยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้ ตอนเรื่องเล็กน้อยแต่สำคัญมากกับความสำเร็จ ความขัดแย้งต่อต้านเป็นขั้วตรงกันข้ามของความสมบูรณ์มันสร้างความยากจน ความสัมพันธ์ที่ปวดร้าว การเงินที่ย่ำแย่ ในขณะที่การยอมรับและจูนตัวเองเข้ากับพลังความรักและให้อภัยมากขึ้น ช่วยให้เราก้าวสู่ความสมบูรณ์และมั่งคั่ง การจูนจิตเปรียบเทียบคือการปรับตัวคุณให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม การคบเพื่อนอยู่ในกลุ่มอภิจิต หากเราอยู่กลุ่มที่มีพลังงานดีเป้าหมายสอดคล้องกัน เช่นต้องการชีวิตที่มีความสุขและการเงินไหลลื่น แม้ทำอาชีพต่างกัน พลังงานของจิตสามารถส่งเสริมเกื้อกูลกันได้ สิ่งแวดล้อมมีสองแบบ สิ่งแวดล้อมที่ตามองเห็นและตามองไม่เห็น คำว่าจูนจิตเป็นอย่างหลังครับ เพราะตัวจิตเองเรามองไม่เห็นแล้วจะจูนจิตตัวเองที่มองไม่เห็นเข้ากับอะไร เราเรียกสิ่งนั้นว่า จักรวาล พระเจ้า พลังต้นกำเนิด แต่ทั้งหมดมองไม่เห็นด้วยตา ทางเดียวของการรับรู้คือ ความรู้สึกผมขอพูดถึงเรื่องการจูนหรือปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมสักหน่อย มันเป็นเรื่องที่เราทำกันอยู่แล้ว นึกย้อนกลับไปตอนที่คุณเป็นนักเรียนและต้องพบเพื่อนใหม่ๆ มันมีการปรับตัวอยู่ในนั้น เพื่อนคนที่คุณคุยด้วยแล้วรู้สึกถูกคอ คือคนที่มีพลังงานเหมือนกันในระดับจิตหรือกฎแรงดึงดูด คุณจะรู้สึกว่าเข้ากันได้เร็วไม่ต้องจูนอะไรกันมาก บางครั้งเราต้องปรับตัวเข้าหาเพื่อนที่ไม่ค่อยถูกใจ เพราะต้องการความช่วยเหลือ เช่นช่วยสอนการบ้านให้ การจูนจิตที่เราฝึกฝนกันในเวลานี้ เป็นกรณีหลัง เป็นการปรับจูนตัวเองเข้ากับพลังงานที่ให้คำตอบที่แม่นยำ ชี้แนะและเกื้อกูลเราผ่านเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ผมสังเกตเรื่องนี้ตอนต่อแถวขึ้นสะพานกลับรถใกล้บ้าน ปกติแถวจะยาวสักหน่อย ยิ่งตอนเย็นรถต่อแถวขึ้นสะพานแถวยาวมาก จะมีรถส่วนหนึ่งไม่ต่อแถวครับ วิ่งแซงตลอดทางแล้วไปปาดหน้าตอนกลับรถบนสะพาน หากมีรถแซงแล้วปาดเพิ่มถึงจุดหนึ่งจะมีรถเลิกต่อแถวแล้วทำตามคันที่แซงปาดหน้าจำนวนหนึ่งเสมอ จนท้ายที่สุดรถก็ติดทั้งสองเลนบนสะพานหากคุณทำอะไรด้วยความรู้สึกผิด เช่น การต่อแถวกลับรถ คุณทำเพราะกลัวจะถูกตำหนิหากไม่ต่อแถว แต่ในใจลึกหงุดหงิดไม่อยากทำเพราะยังไม่ตระหนักรู้ หากมีคนกล้าทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าไม่ดีนัก เพิ่มจำนวนขึ้นระดับหนึ่ง กฎแรงดึงดูดจะทำงาน คนที่รู้สึกต่อต้านการต่อแถวจะเลิกยืนหยัด แล้วขับรถหรือเดินออกจากแถวไปร่วมกับอีกกลุ่มที่ทำอย่างที่เราอยากทำ แม้รู้ว่าทำแล้วไม่ดี ดังนั้นเวลาพูดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ล้มเหลวกับคนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำเร็จ เรามักจะนึกถึงกฎต่างๆมากมายว่าเป็นตัวจัดการให้เกิดค่าเฉลี่ยเหล่านั้น แท้จริงแล้ว ทุกอย่างอยู่ในกำมือของคุณทั้งสิ้น เลือกทำอย่างที่ชอบก็ได้ทำไปเรื่อยๆ แม้รู้ว่าจะกลายเป็นคนไม่สำเร็จ แต่การชอบทำพฤติกรรมบางอย่างมีอิทธิพลเหนือกว่าความคิดอยากสำเร็จ เรื่องความสำเร็จอาจจะเริ่มต้นที่เหตุผล วิธีใช้ความคิดพอฝึกฝนถึงระดับหนึ่ง จำเป็นต้องพัฒนาไปสู่การตระหนักรู้ เมื่อผมตระหนักรู้ถึงการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เวลาขับรถต่อแถวยาวเหยียดขึ้นสะพานกลับรถ แล้วเห็นรถบางคันขับแซงแล้วไปปาดหน้าตรงทางเลี้ยว เมื่อก่อนผมรู้สึกเสียเปรียบ ถูกเอาเปรียบ จึงต่อต้านสิ่งนั้นด้วยการทำแบบเดียวกัน ภายหลังผมรู้ว่าการเป็นส่วนหนึ่งของพลังแห่งความถูกต้อง แม้จะได้กลับรถช้ากว่าคันที่แซงไปไม่ต่อแถว ในระยะยาว วินัย ความรับผิดชอบ และเกื้อกูลผู้อื่นย่อมส่งผลให้ชีวิตได้รับความสำเร็จมั่งคั่งในระยะยาว เพราะการสั่งสมสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นส่วนผสมสำคัญของความสำเร็จ ขอบคุณครับ โค้ชโจ้ โค้ชจูนจิต